สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมสิริมงคลส่งท้ายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะนะคะ เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ควรเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับด้านใดจะจะได้ทำให้ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เฮงปังข้ามปีกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้เราอะ เอาหูไปนาเอาตาไปไล่กับสิ่งที่เอ่อเข้ามาหรือมากระทบจิตใจเราไม่รับรู้ไม่รับฟังปิดหูปิดตาปิดปาก ไม่ว่าจะมีคนกลั่นแกล้งไม่ว่าจะมีคนเอ่อใส่ร้ายป้ายสีหรือคอยเหยียบย่ำเราอย่างไรก็ตามให้เราทำนิ่งๆไว้ก่อนนะคะการเสริมสิริมงคลของของชาวราศีสิงห์หนึ่งบางคนอาจจะกำลังถูกเหยียบย่ำกำลังถูกทำร้ายอย่าไปตอบโต้ คนเราอ่ะ ไม่ว่าเขาทำอะไรกับใครก็ตามหรือเราไปทำอะไรกับใครก็ตามสิ่งเหล่านั้นที่เราทำวันหนึ่งอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นกับคนที่กระทำด้วยเช่นกันดังนั้นดีที่สุดคือเราไม่ทำนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเรากำลังคิดเหยียบย่ำใครหรือเราเคยเหยียบย่ำใครเราเคยดูถูกใครเราเคยใส่ร้ายป้ายสีใครไหมหรือเราไปพูดทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจแต่เขาไม่โต้ตอบอะไรเราเลยอย่าไปย่ามใจมันจะเป็นการที่เรียกว่ากรรมนั้นมันยังติดตัวเราอยู่เพราะฉะนั้นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองด้วยการหนึ่งถ้าเรากำลังได้รับผลกรรมที่เราเคยกระทำให้เรานิ่งเฉยก้มหน้าก้มตารับกรรมอันนั้นเพื่อเป็นการที่จะได้หมดเวรหมดกรรมกันไปตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยหรือถ้าเกิดว่า เราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะคะถ้าเราไม่ได้ไปกระทำใครเราเป็นฝ่ายถูกกระทำโดยที่เราไม่ได้ไปกระทำใครก็ให้เราอ่ะปิดหูปิดตาปิดปากไม่พูดไม่เอ่ยไม่อะไรทั้งสิ้นอยู่ในอุเบกขาทำใจให้สงบด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะหนึ่งอย่าลืมสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะแล้วมันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะใครก็ตามที่ทำกับเรามันจะสะท้อนกลับไปหาเขาเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องพูดแช่งนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นกงกรรมกงเกวียนยังไงมันก็จะต้องย้อนกลับไปหาเขาเองโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วโดยไม่ต้องเราไม่ต้องไปสาปแช่งใครถ้าสาปแช่งมันจะเข้าตัว ไพ่ใบต่อมาปู่ฤาษี ปู่ฤาษีในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ ใครที่มีความเชื่อมีความศรัทธา หรือใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวอยู่ หรือใครที่ทำอาชีพใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่ากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย ไหว้ครูหน่อย เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล ถ้าเกิดว่าปีที่ผ่านมานี่คุณอาจจะไม่ได้ไปไหว้ครู คุณอาจจะลืมไหว้ครู มันทำ มันจึงทำให้คุณเจอแต่เรื่องร้ายๆ เจอแต่เรื่องไม่ดี ก่อนส่งท้ายปีเก่าให้คุณไปหาครูบาอาจารย์ของคุณ แล้วไปกราบไหว้ขอพรท่าน แล้วคำอวยพรของท่าน จะทำให้ คุณมีสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยในด้านหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ญาณบารมีที่มีมันก็จะเสริมมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในที่นี้ใครที่หนึ่งไม่ได้ไปไหว้ครูเลย มีครูบาอาจารย์แต่ฉันก็ไม่สนใจ ฉันก็จะไม่ไปไหว้ หรือใครที่เคยมีรับขันครูอะไรต่างๆ ต่างๆนานา ไปเสริมซะหน่อยนะคะ ส่งท้ายปีนี้ไปทำซะหน่อยไปเสริมซะหน่อย เรื่องที่มันกำลังย่ำแย่หรือเรื่องที่มันร้ายๆกำลังเข้ามาในชีวิต อาจจะถูกครูบาอาจารย์กำลังลงโทษอยู่ ไปไหว้เสริมซะ ไปไหว้ไปทำความเคารพท่านซะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดี พอข้ามปีไปมันจะดีมากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เอ่อ เราจะเห็นว่า หัวใจที่ถูกขังและมีเงินวางทับ ในที่นี้เขาบอกว่าเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องความรัก ในช่วงที่ผ่านมาหรืออาจจะในถึงแม้กระทั่งในขณะนี้ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คุณอาจจะนึกถึงแต่เรื่องผลประโยชน์ นึกถึงเรื่องเงินเงินทองทองค่อนข้างมาก เพราะคุณอาจที่จะความรักของคุณอาจที่จะต้องมีเรื่องเงินนำหน้ามา ใครที่สามารถช่วยให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆไปได้ คุณถือว่าคนคนนั้นรักคุณ เพราะฉะนั้นคุณควรเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง เพราะความรักถ้าเข้ามาด้วยผลประโยชน์ ไม่ว่าจะผลประโยชน์ที่ฝ่ายคุณหรือผลประโยชน์ที่ฝ่ายเขาก็ตาม มันจะเป็นความรักที่แป๊บเดียวก็จะจากกัน เพราะฉะนั้นควรเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรัก ด้วยการที่มองที่ใจไม่ได้มองที่ผลประโยชน์ มองที่ใจอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องมองพฤติกรรม ต้องมองการกระทำ และที่สำคัญ ถ้าใครผิดต่อครูบาอาจารย์ ไม่เคยให้ความเคารพนับถือ ไม่เคยไปไหว้ครูเลย ไปไหว้ซะนะ เพราะตอนนี้กำลังโดน โดนแรงของ เอ่อ กระแสของครูบาอาจารย์ลงโทษอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่าบางคนเรียนศาสตร์ที่จะต้องมีการไหว้ครูทุกปี ควรต้องไปไหว้ บางคนอาจจะไปรับขันครู แล้วว่าเคยไหว้ทุกปีแต่ปีนี้ไม่ไป ก็ควรต้องไป ไปขอขมากรรมซะ แล้วปีต่อไปเราค่อยไปไหว้ใหม่ เพราะในเมื่อปีนี้มันไม่ทันแล้ว ก็ไปไหว้ขอขมากรรมจากครูบาอาจารย์ซะนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ เรื่องความรักคุณก็จะเจอความรักที่ดี ไม่ใช่ว่าเหมาะความรักที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กัน ไพ่ใบต่อมา อืม เขาบอกว่าอันเนี้ยมาดามไม่ได้หมายถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกคนนะ หมายถึงบางคนนะคะ บางคนอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวด้วยการหนึ่งให้คำปรึกษาหรือเขามาปรึกษาเรา สอง บางคนอาจที่จะถูกขอหยิบขอยืมเงิน แต่ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไร แต่ดันเงินเราไปข้องเกี่ยวกับการทำแท้ง สอง อาจจะชี้แนะแนะนำว่าเอ้ยตรงนั้นมี ตรงนี้มี ไปตรงนี้สิ อันนี้ปลอดภัย นี่คือการแนะนำแล้ว คุณก็ร่วมผิดไปด้วย สี่ หรือคุณอาจที่จะทำแท้งด้วยการถูกบังคับให้ไปทำแท้ง ยังไงก็ผิด เพราะคุณยอมไปทำนะคะ ห้า คุณอาจจะทำแท้งด้วยการเต็มอกเต็มใจจากตัวคุณเอง หรือ หก คุณเป็นฝ่ายบังคับให้อีกคนไปทำแท้ง นั่นหมายถึงการว่าร่วมผิดอยู่ในชะตากรรมอันนี้หนักเบาไม่เท่ากัน ดังนั้นใครก็ตามที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้ง เข้าไปข้องเกี่ยวกับชีวิตผู้อื่น มาดามแนะนำนะคะ ให้ไปทำ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปข้องเกี่ยวในกรณีใดๆก็ตามในหกหัวข้อที่มาดามพูดมา ให้ซื้อสังฆทาน สังฆทานอย่าไปซื้อที่เป็นถังที่เขาจัดไว้ ให้คุณไปซื้อด้วยการซื้อหนึ่งมีนม มีขนม เพราะเราให้เด็กอ่ะ ต้องมีนม มีขนม มีแป้งนะคะ มีสบู่ มียาสีฟัน มีครีม มีเอ่อ สบู่ยาสีฟัน แล้วก็ เอ่อ แป้งขนมนม อืม ของเล่นก็ได้ มีของเล่นติดไปก็ได้ พระท่านรู้อยู่แล้วว่า เอ้ย แล้วจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวพระก็เอาไปให้ทานเด็กที่ยากจนต่อ อันนั้นก็จะได้เป็นทานบารมีเสริมเข้าไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็มีหนึ่งนะคะ พระไตรหนึ่งชุด สอง พระปางสะดุ้งมาร หน้าตักกว้างสามนิ้วหรือห้านิ้วก็ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณ เอ่อ สาม อาหารคาวหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะไปถวายสังฆทานก่อนเพลต้องมีอาหารคาวหวาน มีอาจจะเป็นข้าวผัด อาจจะเป็นผัดกะเพรา หรือเป็นอะไรก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งกล่อง น้ำหนึ่งขวด ขนมหนึ่งอย่าง ปัจจัยใส่ซอง และก็ดอกไม้ธูปเทียน เสร็จแล้วก็ต้องบอกพระที่วัดว่าเราจะมาทำพิธีส่งวิญญาณเด็กไปเกิด <coughs> เขียนชื่อนามสกุลของเด็กด้วยการตั้งชื่อขึ้นมา สมมุติว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของ เราไม่ได้เป็นคนที่ทำแท้งเอง แต่เรามีส่วนร่วมในนั้น คุณต้องรู้นามสกุลของพ่อแม่ของเด็ก นามสกุลของคนใดคนหนึ่งก็ได้ แล้วตั้งชื่อเด็กเป็น A B C D อะไรก็ได้ หรือจะกอไก่ขอไข่อะไรที่มันเป็นจำง่ายๆ แล้วเราก็จะบอกกับคนที่ทำแท้งว่าแนะนำเขาด้วยว่าต้องให้เขาทำอันนี้ แล้วก็ให้เขาตั้งชื่อแล้วตั้งชื่อเหมือนเหมือนกัน แล้วเติมด้วยนามสกุลนะคะ เติมด้วยนามสกุลของพ่อหรือของแม่เขาก็ได้ แล้วคุณก็เขียนใส่กระดาษไปให้พระทำพิธี แล้วบอกพระว่าพระไตรนี้จะขอทอดบังสุกุลเป็น เอ้ย บังสุกุลตาย บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายให้กับดวงวิญญาณของเด็ก ซึ่งพระจะเอามาทอด ทอดพระไตรให้ตอนท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปกรวดน้ำ ก่อนกรวดน้ำเนี่ยพระจะต้องเผากระดาษ กระดาษชื่อ ชื่อที่เป็นเด็กคนนั้น เสร็จแล้วก็ กรวดน้ำ เมื่อกรวดน้ำเสร็จคุณต้องเอาไปหยาดน้ำลงดิน ให้คุณแกว่งแกว่งแกว่งเอา ตะกอนกระดาษออกให้ลงกรวดเอ่อเทลงไปที่ลงดินให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จพิธีเดินออกจากกุฏิพระแล้ว อย่า พอออกพ้นกุฏิพระก็บอกว่าไปรอที่เมรุนะนะคะ บอกกับเด็กว่าไปรอที่เมรุนะ เจอพ่อแม่คนไหนที่มีความเป็นอยู่ที่ดี และเขาพร้อมที่จะให้เราไปเกิดก็ไปเกิดกับพ่อแม่ใหม่ซะนะคะ แล้วห้ามหันกลับไปที่เมรุนะ ให้เดินมุ่งตรงไปที่รถของคุณ หรือเดินมุ่งตรงออกจากวัดไปเลย โดยไม่หันกลับไปมองนะ ถ้าหันกลับไปมองเขาจะตามคุณกลับมานะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าแค่ข้องเกี่ยวก็แนะนำคนอื่น แต่ถ้าไม่ได้ข้องเกี่ยวทำเป็นตัวของเราเองโดยตรงก็ทำตามอย่างที่มาดามบอก ทีนี้สำหรับบางคนบอกไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลย การเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น อย่างเช่น เราอาจจะขายของที่ไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น หรือคุณพ่อคุณแม่ของเราอาจจะขายของที่เข้าไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่น แต่เราร่วมช่วยขายอยู่ด้วย มันอาจจะเป็นเคราะห์กรรมตรงนั้น อย่างเช่นว่า ขายของมีชีวิต บางคนขายปลา ขายเป็ด ขายไก่ ขายหมู ทุกอย่างมันเป็นของมีชีวิตที่ มันเป็นกรรมสะสม เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นการไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถ้าเกิดว่าการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นด้วยการที่ว่าเราไปร่วม อาจจะเป็นพ่อแม่เราขาย อาจจะเป็นตัวเราขายก็ได้ ให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือไม่ก็ไปปล่อยปลานะคะ ไปปล่อยปลาหมั่นปล่อยปลาบ่อยๆ ทำให้ชีวิตเราจะได้หลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมนะคะ ไพ่ใบต่อมา เสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้นะ ความรักของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ ความรักของคุณจะเจอความรักที่แย่ๆ คนที่เข้ามาไม่ได้เห็นคุณค่าในความรักของคุณอย่างแท้จริง เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในบางสิ่งบางอย่าง บางคนหวังผลประโยชน์ในตัวเรา บางคนหวังผลประโยชน์ที่เราอาจจะช่วยเหลือตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ ให้เสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรัก เสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรักไปไหว้พระตรีมูรตินะคะ ไปไหว้พระแม่รัศมี เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรัก ให้ทานบารมี การให้ทานบารมีทำให้คนอื่นมีความสุข มันจะทำให้คุณได้รับความรักที่ดีๆ ไม่ถูกคนดูถูกเหยียดย่ำเรื่องความรักของคุณด้วยบางครั้งบางทีเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในความรักที่คุณมีต่อเขาในช่วงเวลาที่ผ่านๆมา มันจะทำให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น รถไฟนะคะ รถไฟ ขบวนรถไฟมันจะเป็นรถไฟรัก เขาบอกว่าความรักนะคะ มันจะดีขึ้นได้ มันกำลังจะมานะ หนึ่งนะคะ ไปไหว้ครูนะ ใครที่ผิดกับการไหว้ครู หนึ่ง ไปไหว้ครูซะนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีข้องเกี่ยวตรงนี้ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องการที่ต้องไหว้ครู เพราะไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ได้ไปรับขัน ไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นอาชีพที่จะต้องมีการไหว้ครู ก็ไปไหว้พระแทนนะคะ ไปไหว้พระแทน แต่ถ้าใครเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์มีให้ไปไหว้ครูบาอาจารย์อย่าลืม การที่เราลืมครูบาอาจารย์เหมือนเราขาดความรักที่มีต่อท่าน ขาดความรักขาดความเคารพนับถือ มันก็เลยทำให้เรามีปัญหาต่างๆเข้ามา ดังนั้นความรักดีๆกำลังจะมีเข้ามานะ แต่มันกำลังค่อยๆคืบคลานมา มันช้าหน่อยเท่านั้นเอง ที่มีอยู่ณปัจจุบันมันอาจจะไม่ดี แต่ความรักดีๆกำลังจะมีเข้ามา เพียงแต่ตัวเราเองต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ชะล้างสะสางในสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตไปซะ แล้วมันจะเป็นการเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ให้เจอความรักดีๆสักทีนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ อืม ลูกไก่ในกำมือกะ คำว่าลูกไก่ในกำมือในที่นี้เหมือนเป็นการที่เราจะต้องเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับการให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้อื่น การที่มีน้ำจิตน้ำใจในการช่วยเหลือลูกไก่ในกำมือเนี่ยจะบีบก็ตายจะคายก็รอด เขากำลังเจ็บป่วยมา แล้วมันเป็นการที่เรียกว่าขอความช่วยเหลือแบบชนิดที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์คุณต้องยื่นมือให้การช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนทุกข์ร้อนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เราไม่จำเป็นต้องช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราช่วยเท่าที่เราช่วยได้บุญกุศลทานบารมีตรงนี้จะเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณ ทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเมื่อคุณเสริมสิริมงคลด้วยการที่เรียกว่า ให้ทานบารมีกะยิ่งให้ยิ่งได้ คุณจะเฮงข้ามปีรวยข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะได้มีโชคมีลาภได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เอ่อใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับชีวิตผู้อื่น ไม่ได้เกี่ยวกับการทำแท้งก็ต้องเกี่ยวกับการที่เรียกว่า พ่อแม่ขายของที่มีชีวิตไหม ไปสร้างความเดือดร้อน ไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไหม ไปปล่อยปล่อยปลาดีไหม ไปถ่ายชีวิตโคกระบือดีไหม จะบางคนบอกโอ้ก็เงินไม่มี ถ้าเงินไม่มีคุณทำอย่างอื่นได้ก็อีกแค่บางทียี่สิบบาทคุณก็ถือว่าคุณ ให้ทานบารมีแล้วนะ คุณก็เป็นการที่เอ่อได้บุญได้กุศลแล้วนะ ถ้าเรามีน้อยเราทำน้อยยังไงก็ได้ตามที่เราทำนะคะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ เขาบอกว่า ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ชีวิตของคุณในในปีหกแปดเนี่ยย่ำแย่ ต้องบอกเลยย่ำแย่กำลังจะมีคนเข้ามายื่นมือเข้าช่วยคุณ ให้คุณหลุดพ้นจากขวากขวากหนามต่างๆเหล่านั้น เพียงแต่คุณน่ะหนึ่งนะคะ ไปไหว้ครูบาอาจารย์ซะสองนะคะ ไปปล่อยปล่อยปลาหรือไม่ก็ไปไถ่ชีวิตโคกระบือซะ ให้ความช่วยเหลือด้วยการเป็นทานบารมีให้กับคนที่แย่กว่าเราด้อยกว่าเรากำลังลำบาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ชีวิตคุณจะมีคนยื่นมือเข้าช่วยทำให้คุณหลุดพ้นจากเอ่อสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ อะไรที่ไม่ดีมันจะถูกกลบลบไปหมด มันจะความรักแย่ๆ ความรักห่วยๆ ความรักเฮงซวย ต้องพูดแบบเนี้ย มันจะถูกกลบทิ้งไปหมดเลย คุณจะถูกดึงขึ้นมา ทำให้คุณหูตาสว่าง จะเจอความรักดีๆเข้ามา ช้าแต่ชัวร์นะ รอสักนิดนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ อย่าเพิ่งไปเร่งกับความรักที่เข้ามาแบบปุบปับกระทันหัน มันอาจจะไม่ใช่รักที่ดีสำหรับคุณก็ได้ คุณกำลังจะเจอความรักดีๆที่จะเข้ามา แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยกบลบทิ้งกับไอ้ความรักแย่ๆเหล่านั้นได้นะคะ <coughs> เสริมสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องไหน ถ้าไพ่ใบนี้บอกว่าเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับคำพูดคำจา อย่าพูดจาอะไรเอะอะโวยวายโผงผางเสียงดัง แบบประเภทที่เรียกว่าแหกปากตะโกนอะไรแบบเนี้ย ละซะ ละลดละเลิกไปเลยนะคะ พูดอะไรมีสติในการพูด อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าทะ เอ่อ อย่าใช้เสียงดัง เอะอะโวยวายโผงผาง มันจะเป็นการไล่เงินไล่ทองออกจากบ้าน เพราะฉะนั้นเสริมสิริมงคลด้วยคำใช้คำพูดคำจาที่ เอ่อ เรียบเรียบง่ายๆ นุ่มนวล ไม่หยาบคาย จะดีกว่าพูดคำด่าคำต้องหยุดไปในช่วงส่งท้ายปี ถ้าคุณพูดคำด่าคำ อ่ะขออภัยคำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรแบบเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าคุณน่ะพกพาสิ่งเหล่านี้ติดตัวของของคุณอยู่ตลอดเวลา มันจะมีแบบนี้ข้ามปีไปคุณชอบเหรอ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณพูดเกี่ยวกับเรื่องดีๆนะคะ พูดเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นสิริมงคลข้ามปี คุณจะได้รับสิริมงคลข้ามปี ไพ่ใบสุดท้าย เขาบอกถึงการชี้นำ ชี้นำในที่นี้คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำคนอื่น หรือคุณอาจจะมีคนมาให้คำแนะนำคุณ ในกรณีของคนที่ชอบให้คำแนะนำของกับผู้อื่น คุณต้องให้คำแนะนำที่ทำให้เขาอะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆตอบคืนกลับมา แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ถามว่าการเสริมสิริมงคลของคุณบางครั้งบางทีในสิ่งที่คุณทำ มันจะทำให้มีคนมาชี้นำในทิศทางที่ดี ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ จากการที่คุณน่ะพยายามอยู่ในศีลในธรรม พยายามเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองในทุกๆด้านที่มาดามแนะนำมา แล้วมันก็เป็นการเสริมทำให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือน ในช่วงของปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ควรเสริมสิริมงคลอย่างที่มาดามบอกซะ แล้วคุณจะได้โอกาสดีๆ จะมีคนยื่นมือเข้าช่วย ถึงแม้จะเป็นการช่วยที่เรียกว่ากว่าเรากว่าจะมาช่วยเรา เราก็สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว แต่ก็ดีกว่าไม่มีคนช่วย การชี้นำเขาอาจจะมีคนมาแนะนำคุณว่าอันนี้มันไม่ดีนะ อันนี้มันดีนะ ลองทำแบบนั้นสิ ลองทำแบบนี้ดูสิ ชีวิตจะได้ดีมากยิ่งขึ้น จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ